TopMent Thailand สวัสดีค่ะ พัทยาคือแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจและเดินทางไปเที่ยวกันอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวในแง่ลบของพัทยาออกมาสู่โลกออนไลน์อยู่บ่อยๆว่า มีนักท่องเที่ยวถูกหลอกลวงอยู่ที่นั่น ดังนั้นในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชมคลิปของฝรั่งที่ชื่อว่าอดัมพูดถึงข้อควรระวัง หรือควรหลีกเลี่ยงเมื่อไปเที่ยวที่พัทยากันนะคะ เราลองไปฟังดูกันว่าสิ่งที่อดัมพูดออกมานั้นจริงเท็จแค่ไหน คลิปนี้อดัมได้เผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ของเขาตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2022 ที่ผ่านมานี่เอง มีการรับชมไปแล้วมากกว่า 180,000 วิว และก็มีชาวต่างชาติเข้าไปร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอย่างมากมาย อดัมเปิดคลิปด้วยการเดินอยู่ที่ถนนเลียบชายหาดพัทยา พร้อมกับบอกว่าเขามาถึงพัทยาได้ 2-3 วันแล้ว และในคลิปนี้เขาอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับข้อผิดพลาด หรือข้อพึงระวังสำหรับการท่องเที่ยวอยู่ในพัทยาสัก 7 เรื่อง ให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆได้รับรู้เอาไว้ เพื่อจะได้ระวังตัวเองเมื่อมาเที่ยวที่นี่ ซึ่งเรื่องแรกที่เขาได้พูดถึงก็คือ การจองโรงแรม อดัมบอกว่าโรงแรมบางแห่งมีการโฆษณาราคาห้องพักผ่านเว็บไซต์ต่างๆ แต่พวกเขาจะไม่ใส่ค่าธรรมเนียมอื่นๆ ที่เราต้องจ่ายเอาไว้ให้ชัดเจนด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำการจอง เราจะต้องจ่ายเพิ่ม ดังนั้นก่อนจองจึงควรจะต้องอ่านรายละเอียดให้ดี และดูรีวิวจากคนอื่นๆ ที่เคยเข้ามาพักประกอบการตัดสินใจด้วย อดัมบอกด้วยว่าเรื่องแบบนี้เขาเจอที่พัทยาบ่อยกว่าที่อื่นๆ เรื่องที่2ที่อดัมได้พูดถึงก็คือ เรื่องของแท็กซี่ อดัมบอกว่าหลังจากที่การท่องเที่ยวเริ่มกลับมาคึกคัก รถแท็กซี่ก็เริ่มที่จะไม่กดมิเตอร์อีกแล้ว และใช้วิธีการเรียกค่าโดยสารกันเองเลย เช่น 100 หรือ 200 บาท และในบางครั้งเขาก็พบว่าตอนเริ่มขึ้นรถ คนขับกดมิเตอร์ แต่พอนั่งๆไปแล้ว คนขับก็เริ่มที่จะต่อรองราคากับเขา ซึ่งเขาหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ด้วยการหันไปใช้แอปอย่าง Bolt หรือ Grab แทน และเขาก็ยังบอกด้วยว่าราคาถูกกว่าใช้บริการแท็กซี่เสียอีก แถมยังสะดวกกว่าอีกด้วย หรือถ้าไม่คิดอะไรมาก อาจจะหันไปใช้บริการรถสองแถวแทนก็ได้ จ่ายแค่ครั้งละ 10 บาทเท่านั้นเอง เรื่องที่ 3 ที่อดัมได้พูดถึงก็คือ การเช่ารถมอเตอร์ไซค์ อดัมบอกว่าการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ต้องตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียด เพื่อดูว่ามีร่องรอยหรือความเสียหายใดๆเกิดขึ้นก่อนที่เราจะเช่าหรือไม่ ถ้าเป็นไปได้ก็ถ่ายรูปหรือคลิปเอาไว้เลย เพื่อที่ในเวลานำรถมาคืน หากมีการเรียกร้องค่าเสียหาย จะได้มีหลักฐานโต้แย้ง และการขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ควรที่จะสวมหมวกกันน็อกและมีใบขับขี่ที่ถูกต้องด้วย เพราะมีตำรวจอยู่ทุกหนทุกแห่ง ซึ่งพวกเขาก็พร้อมที่จะตรวจสอบคุณ และมันอาจจะเป็นจุดจอดรถราคาแพงสำหรับคุณอีกด้วย เรื่องที่ 4 ที่อดัมได้พูดถึงก็คือเจ็ตสกี อดัมบอกว่าการหลอกลวงเรื่องเกี่ยวกับเจ็ตสกีเป็นสิ่งที่พบเจอได้บ่อยมากในประเทศไทย เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่บางคนเท่านั้น แต่มันก็มีอยู่จริง เรื่องทั่วไปที่มักจะโดนหลอกก็คือ ในตอนที่ส่งคืนมันอาจจะมีความเสียหายบางส่วน ซึ่งเป็นความเสียหายที่มีอยู่ก่อนแล้ว แต่เจ้าของก็จะพยายามเรียกเก็บค่าความเสียหายจากคุณ ซึ่งเรื่องแบบนี้มีคลิปอยู่บนโลกออนไลน์อย่างมากมาย หาดูตัวอย่างได้ไม่ยาก อดัมบอกว่าตอนที่เขาอยู่ภูเก็ต เขาเคยเช่าเจ็ตสกีขี่เล่นกับเพื่อนๆ ออกไปไกลจากชายฝั่งและน้ำมันก็หมด เขาต้องลอยลำอยู่แบบนั้น และให้เพื่อนขี่อีกลำมาตามเจ้าของ เอาน้ำมันไปให้ เมื่อเติมน้ำมันเสร็จและกลับเข้าฝั่งได้ เจ้าของบอกว่าเกินเวลาคุณต้องจ่ายเพิ่ม แต่เขาบอกว่าเพราะน้ำมันหมดต้องจ่ายเพิ่มด้วยเหรอ แต่เจ้าของจะเอาเงินอย่างเดียว เจ้าของข่มขู่เขาด้วย เขาจึงให้ตำรวจมาช่วยไกล่เกลี่ย แต่ตำรวจก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย สุดท้ายเขาก็ต้องจ่ายไป และเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย ที่จะต้องมาจ่ายค่าเสียหายอันเนื่องมาจากน้ำมันหมดแบบนี้ เรื่องที่ 5 ที่อดัมได้พูดถึงก็คือ ตู้ ATM ในเมืองไทย อดัมบอกว่าตู้ ATM ในเมืองไทยคุณจะได้บัตรคืนหลังจากที่ได้เงิน แต่ที่ออสเตรเลียและประเทศอื่นๆ จะได้บัตรคืนก่อน เงินถึงจะออกมาให้เราหยิบ และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ในเมืองไทยบัตรจะอยู่ในเครื่องจนกว่าคุณจะได้เงิน และข้อผิดพลาดของเขาก็คือ หลังจากที่เขาได้เงิน เขาก็เดินออกมาเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้บัตรคืน แต่โชคดีที่เขากลับเอาบัตรได้ทัน ก่อนที่มันจะถูกกินลงไปในเครื่อง หรือมีคนอื่นมาหยิบเอาไป ดังนั้นเมื่ออยู่ที่เมืองไทย ถ้าจะกด ATM คุณจะต้องไม่เมาหรือมีสติอยู่กับตัวจะดีที่สุด เรื่องที่ 6 ที่อดัมได้พูดถึงก็คือ การนั่งดื่มที่บาร์ในพัทยา อดัมบอกว่าถ้ามาพัทยามีโอกาสเกือบ 100% ที่คุณจะมาจบด้วยการนั่งดื่มอยู่ที่บาร์ที่ไหนสักแห่งก็ได้ และข้อควรระวังที่นี่ก็คือ การเรียกเก็บเงิน ทุกครั้งที่คุณสั่งจะมีบิลมาเสียบอยู่ที่โต๊ะของคุณ และเมื่อคุณดื่มมากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็จะเริ่มมึนและลืมในสิ่งที่คุณสั่งมากิน และเมื่อถึงตอนจ่ายเงิน คุณก็จะคิดว่ามันไม่มีทางที่คุณจะกินหรือดื่มไปมากขนาดนั้น แต่คุณก็ไม่สามารถโต้เถียงอะไรได้เลย และจะเป็นการดีที่สุด ถ้าคุณจ่ายเงินในทุกๆ ครั้งที่คุณสั่งอาหารและเครื่องดื่ม จ่ายกันบิลต่อบิล ครั้งต่อครั้งไปเลย อดัมบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะมาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่มากมาย แต่อย่างน้อยมันก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ และสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างก็คือ เครื่องดื่มสำหรับสาวๆที่ทำงานในบาร์จะมีราคาที่สูงกว่าปกติ 2-3 เท่าอีกด้วย และพวกเธอก็จะมีสารพัดวิธีที่จะทำให้คุณยอมจ่ายเพื่อซื้อดริงก์ให้กับเธอ และเรื่องสุดท้ายที่อดัมได้พูดถึงก็คือ พัทยาเล็กมากๆ อดัมบอกว่าพัทยาอาจจะดูใหญ่โต มีผู้หญิงอยู่มากมาย แต่จริงๆแล้วที่นี่เล็กมาก ทุกคนรู้จักกันหมด ถ้าคุณทำผิด ถ้าคุณไปหาสาวๆ ชาวบ้านก็จะรู้กันทั่ว มีแชทกลุ่ม มีเว็บบอร์ด มีทุกสิ่งที่เอาไว้ให้พวกเขาคุยกันได้ตลอดเวลา อดัมยกตัวอย่างว่าครั้งล่าสุดที่เขามาพัทยา เมื่อมาถึงก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมทันที และเมื่อเขาอาบน้ำเสร็จและออกมาหยิบโทรศัพท์ดู เขาก็เห็นข้อความทักทายจากเพื่อนๆว่า เฮ้ คุณมาอยู่ที่พัทยาแล้วหรือ คืนนี้ไปเที่ยวกันไหม เขางงมากว่าทุกคนรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่พัทยา ทั้งๆที่เขาไม่ได้บอกใครเลย และเพื่อนของเขาก็บอกว่ามีคนเห็นคุณอยู่ที่ท้ายรถ แล้วก็ส่งข้อความบอกคนอื่นๆต่อว่า อดัมมาถึงพัทยาแล้ว ดังนั้นคุณจะต้องระวังให้ดี เมืองนี้มันเล็กมาก ทุกคนรู้เห็นกันไปหมด และเช่นเคยนะคะ แต่ก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 33 ปีแล้ว และผมก็คิดว่าผู้ชายคนนี้ให้ข้อมูลเชิงลึกและคำแนะนำที่ดีมาก หากคุณยังใหม่และต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆในประเทศไทย ผมแนะนำให้คุณจดจำสิ่งที่อดัมนำเสนอทั้งหมดนี้เอาไว้ให้ดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับการเดินทางไปที่นั่น แต่ผมไม่สนหรอกนะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับทุกที่ในโลกนี้นั่นแหละ ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลเหล่านี้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือ การที่คุณไปที่นั่นตั้งแต่แรก ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยมากกว่า 14 ปีแล้ว และไม่เคยสนใจที่จะไปที่นั่นเลย ซึ่งแท้จริงแล้วในเมืองไทยยังมีที่อื่นที่ดีกว่าอยู่อีกมากมาย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยพักในโรงแรมหลายแห่งทั่วประเทศไทย แต่คุณจะไม่สามารถให้รีวิวที่แท้จริงได้อีกต่อไปแล้ว มีคนจำนวนมากที่ถูกฟ้องร้องจากการเขียนรีวิวในเชิงลบ ดังนั้นจึงไม่มีใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นในเชิงลบอีกแล้ว จะมีประโยชน์อะไรหากเราไม่สามารถวิจารณ์อะไรได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ แนวคิดที่สำคัญอย่างหนึ่งสำหรับสิ่งที่คุณได้พูดถึงก็คือ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนในท้องถิ่น หรือพนักงานบาร์ หากคุณไม่สามารถแก้ไขข้อโต้แย้งใดๆอย่างมีเหตุผลได้ ก็แค่จ่ายบิลแล้วไปต่อ ทุกอย่างจะจบทันที แต่หากเรื่องต่างๆบานปลาย ทั้งเรื่องเงิน หรือหากคุณทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณอาจถูกคน 5 หรือ 6 คนรุมเอาได้ ซึ่งรวมถึงพนักงานบาร์และรปภ.ด้วย ซึ่งคุณอาจจะถูกเตะที่หัวในขณะที่คุณล้มลง มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงไปกับเรื่องแบบนี้ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเพื่อเงินเพียงแค่ไม่กี่ร้อยบาท ผมไม่เคยเจอกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แต่ผมได้อ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้มากพอที่จะรู้ถึงวิธีการหลีกเลี่ยง หากต้องเจอกับมัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ คำแนะนำจากผมคือ หากคุณวางแผนที่จะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ ผมขอแนะนำให้คุณขอใบขับขี่สากลมาจากประเทศบ้านเกิดของคุณด้วย ถ้าคุณไม่มีใบขับขี่สากล คุณอาจจะถูกปรับ 300-500 บาท ใบขับขี่ของประเทศบ้านเกิดของคุณเพียงอย่างเดียว มันไม่เพียงพอสำหรับที่นี่ นี่คือสิ่งที่ผมเจอมากับตัวเอง และถ้าหากว่าคุณได้รับใบสั่ง คุณก็เก็บมันเอาไว้กับตัวคุณได้เลย เพราะคุณสามารถแสดงใบสั่งนี้กับตำรวจคนอื่นๆได้สำหรับความผิดเดียวกันในวันเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเกิดขึ้นกับผม และก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไป มี 2-3 คนพยายามที่จะหลอกผมที่พัทยา แต่ผมรู้ดีว่าการหลอกลวงส่วนใหญ่คืออะไร ผมจึงรอดมาได้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณ อยู่อย่างปลอดภัยนะเพื่อน ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณไม่ได้พูดถึงกลโกงที่โหดร้ายที่สุดอีกอย่างหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นในไนท์คลับหรือบาร์ที่เพื่อนของเราซึ่งมาจากรัสเซียและเชชเนียเป็นเจ้าของ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเดินทางไปพัทยาครั้งแรกเมื่อปี 2007 ก็ไม่รู้ว่าทำไมผมกับเพื่อนถึงต้องไปพักที่จอมเทียน และต้องเดินทางไปพัทยาในทุกๆคืน เราไปถามราคาคนขับรถไปพัทยาเท่าไหร่ และเขาก็บอกว่า 200 บาท ตอนนั้นเราคิดว่าเราเป็นนักเดินทางรอบโลกที่เก่งมาก เราต่อราคา และเขาก็ลดราคาให้เหลือแค่ 100 บาทเท่านั้น เราคิดว่าเรายอดเยี่ยมมาก หลังจากนั้น 3-4 ครั้ง หนุ่มฝรั่งเศสที่นั่งอยู่หลังรถก็บอกให้เรากระโดดขึ้นรถมาเลย และจ่ายเงินเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นตอนลง มันยอดเยี่ยมมากๆใช่ไหมล่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันจองโรงแรมผ่านช่องทางออนไลน์ แต่เมื่อฉันมาถึงพัทยา โรงแรมก็ปิด ฉันแจ้งความกับตำรวจ และโชคดีมากที่ฉันได้รับเงินคืนจากโรงแรม และจองโรงแรมใหม่ให้กับฉัน มันช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ พัทยา ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเจอปัญหาเรื่อง ATM มาด้วยตัวเอง ฉันกลับมาช้าเกินไป และพวกเขาก็บอกกับฉันว่าเครื่องได้กินบัตรของฉันไปแล้ว และฉันต้องให้พวกเขาส่งมาให้ทางไปรษณีย์ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลามากถึง 5 วัน มันไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าการไม่มีเงินอีกแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายจริงมากๆ ปีที่แล้วผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในไทย ในช่วงวันหยุดสั้น ผมก็ได้ไปหาพักผ่อนตามประสาของผม และผมก็ได้ไปดูเต้นรูดเสา ซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามีนักเรียนบางคนเห็นผมอยู่ที่นั่นด้วย และแล้วข่าวนี้ก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วในช่วงก่อนเปิดเทอม ผมมันโง่เองที่ไม่ใส่หมวกเบสบอลตอนอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในคืนแรกผมต้องเสียเงินไป1 ใน 4 ของงบประมาณสำหรับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งหมดของผม ที่ไทเกอร์บาร์ถนนบางลา ผมไม่รู้กฎของเกม และรู้สึกผิดชอบชั่วดีมากเกินไป และไม่อยากทำตัวไม่สุภาพเมื่อผู้หญิงมาขอเครื่องดื่มจากผม สุดท้ายผมก็ถูกสาวบาร์คนหนึ่งไล่ออกมาในตอนกลางคืน มันเป็นประสบการณ์ที่น่าสลดใจและท้อใจยิ่งนัก แต่ผมโชคดีที่มีเพื่อนที่ดี เขาเข้ามาพูดคุยกับผมด้วยใบหน้าที่เป็นมิตร และเราก็พากันไปจบลงที่ลาวัย ที่ซึ่งอาหารและที่พักถูกกว่ามาก และบรรยากาศก็ผ่อนคลายมากขึ้นด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเพิ่งจะลองใช้โบลต์เป็นครั้งแรกเมื่อเร็วๆนี้เอง บริการดีมาก และมันก็ทำให้ฉันจะไม่หันกลับไปใช้บริการแท็กซี่สีเหลืองอีกเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คำแนะนำเกี่ยวกับการนั่งดื่มที่บาร์นั้นยอดเยี่ยมมาก คนที่ไม่ฟังจะต้องยอมจ่ายเพื่อเรียนรู้มันด้วยตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมก็เคยลืมบัตรเอาไว้ในเครื่อง ATM ที่กรุงเทพเหมือนกัน แต่ผมโชคดีที่ชาวไทยที่ยืนต่อคิวอยู่ เรียกผมพร้อมกับถือบัตรของผมเอาไว้ในมือของเขาด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เคล็ดลับเลยก็คือ อย่าเช่ามอเตอร์ไซค์หรือเจ็ตสกีในพัทยา เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกหลอกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ คิดถึงพัทยาและเมืองไทยมาก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเองแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ